สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า พ้อกับใหม่ศรีอีกแล้วเนาะค่ะใหม่ศรีชีวิตง่ายๆในนอร์เวย์เนาะค่ะเนาะ อ่า Easy life in Norway ค่ะพี่น้องจ๋าอ่ามาเจอกันเมื่อนี้มาท่วมกับสาย อ่ากลางสายหิมะเนาะค่ะเนาะ <laughs> มาเจอกันท่วมกลางสายหิมะ หรือว่าท่วมกลางหิมะค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแน่เบิ่งแน่โอ้ย ใหม่ศรีเพิ่งเลิกงานมาค่ะพี่น้องจ๋าเพิ่งเลิกงานยังไม่เข้าบ้านทีนะคะ อันนี้อยู่หน้าบ้านจ้าพี่น้องจ๋าใหม่ศรีจะให้เบิ่งอัน วันนี้ใหม่ศรีจะให้ดู หิมะค่ะพี่น้องจ๋าเบิง อันใหม่ศรีขับรถมาบ้านเกือบบ่ได้ค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่า ล้อรถใหม่ศรีไม่ดีเนาะค่ะเนาะ ล้อรถบ่ดีค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวใหม่ศรีสิกลับกล้องให้เบิงเด้อค่ะเด้อบรรยากาศท่วมกลางหิมะค่ะพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่หัวงอกเมิดแล้วพี่น้องค่ะ <laughs> จะงอกหิมะหรือว่างอกอีหลีเนาะค่ะเนาะ นี่จ้าพี่น้องจ๋าเบิง บรรยากาศเนาะค่ะเนาะมื้ออื่นใหม่ศรีคือสิได้ย่างไปเฮ็ดงานค่ะพี่น้องจ๋า พรุ่งนี้ใหม่ศรีคงได้เดินไปทำงานเนาะค่ะเนาะอัน ให้มานี่ รอยรถค่ะพี่น้องจ๋าเกือบขึ้นโหนนบ่ได้ นี่ หอยรถเนาะค่ะเนาะ เกือบขึ้นเนินไม่ได้ค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าบ้านใหม่ศรีเป็นเนินขึ้นมาเนาะค่ะสูงสูงขึ้นมา เขาเลิกงานรถก็จะติดหน่อยค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามีหิมะเนาะค่ะเนาะอาจจะมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไร อ่าหิมะลงตั้งแต่เมื่อเช้านี้แล้วจ้ะพี่น้องจ๋า บรรยากาศเนาะค่ะเนาะมืดครึ้ม สวยงามนะคะแต่ว่ามันมืดมันครึ้มค่ะพี่น้องจ๋ามัน มันมันมันเศร้าเศร้าเหงาเหงาค่ะบรรยากาศนะพี่น้องค่ะ บางเนี้ยมองไม่เห็นทางไหนเลยนะคะ เดี๋ยวใหม่ศรีพาไปดูน้องม้าค่ะพี่น้องจ๋า รถใหม่ศรีก็คงจะจอดไว้ตรงนี้แหละพรุ่งนี้ใหม่ศรีคงจะเดินไปทำงานนะคะ เดี๋ยวใหม่ศรีพาไปดูน้องม้าค่ะว่าน้องม้าอยู่ยังไงเนาะค่ะเนาะ บริเวณรอบบ้านรอบฟาร์มของใหม่ศรีเนาะค่ะเนาะใหม่ศรีบ้านใหม่ศรีเป็นบ้านฟาร์มค่ะพี่น้องจ๋า เอ้า หลังคาตัวนั้นทำไมมันเป็น เหมือนหลังคายุบยุบลงตรงนั้นน่ะคือว่าบอพี่น้องค่ะเหมือนหลังคายุบลงตรงนั้นเลยทำไมมันเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวใหม่สีพาไปดูน้องม้าเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ บ้านของใหม่สีจ้ะพี่น้องจ๋า บ้านฟาร์มเก่าๆนะคะ บ้านฟาร์มเก่าๆเก่ามากร้อยกว่าปีค่ะพี่น้องจ๋า ประมาณร้อยยี่สิบกว่าปีเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ดูน้องม้ากันหน่อยค่ะพี่น้องจ๋า เดินมาแล้วคงคิดว่าเขามีคนจะเอาเข้าไอ้คอกเนาะค่ะเนาะ ใส่เสื้อด้วยเนาะค่ะเนาะใส่เสื้อกันหนาวด้วย คิดว่าคงจะได้เข้าคอกละนี่สงสัยหนาวอยากเข้าคอกแล้วนี่ หิมะก็ปรอยปรอยเนาะค่ะเนาะ นี่ สงสัยอยากจะเข้าคอกแล้ว ตัวนี้หมาน้อยเนาะค่ะเนาะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นหมาน้อยลูกของตัวขาวค่ะพี่น้องจ๋าลูกตัว ลูกตัวสีเทาๆตัวนั้นค่ะ หมาน้อยตัวนี้ประมาณอายุประมาณหกเดือนค่ะพี่น้องจ๋า นะคะเนาะประมาณหกเดือน อ่ะ จ้าประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้ใหม่สีก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะค่ะเนาะให้ดู บรรยากาศหิมะตกค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ดูน้องม้าหน่อยนึงเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอีกหน่อยเจ้าของเขาก็มาเอาเข้าคอกค่ะพี่น้องจ๋า อ่าใหม่สีแค่เลี้ยงให้เขาเนาะค่ะเนาะ อ้านก ใหม่สีแค่เป็นคนเลี้ยงค่ะเป็นคน เป็นเป็นไม่ใช่เป็นคนเลี้ยงหรอกพี่น้องจ๋าเป็นแค่ ที่ให้เขาพักให้เขามีที่พักให้เขามีที่อาศัยที่อยู่อาศัยให้เขาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเจ้าของเขาก็จะเป็น คนอื่นค่ะพี่น้องจ๋าลูกของหัวหน้าใหม่สีเอง ลูกสาวหัวหน้าเนาะค่ะเนาะ ใหม่สีเนี่ยได้เงินทั้งขึ้นทั้งล่องแหละพี่น้องจ๋าไปทำงานที่โรงงานก็ได้เงินจากหัวหน้า แล้วก็อยู่บ้านก็ได้เงินจากลูกสาวหัวหน้าอีกค่ะพี่น้องจ๋า <laughs> ไม่ต้องหากินที่อื่นหรอกเอากินกินอยู่ใกล้ๆกับหัวหน้านี่แหละ นี่ค่ะพี่น้องค่ะโอเคพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะใหม่สีเข้าบ้านก่อนจ้าเลิกงานมายังไม่ได้เข้าบ้านเลยนะคะ พาดูหิมะพาดูน้องม้าก่อนค่ะพี่น้องจ๋าเขาใส่เสื้อกันหนาวเขาคงไม่หนาวเท่าไหร่หรอกค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าคงอยากจะเข้าคอกกันเพราะว่าในคอก อุ้ยเดี๋ยวใหม่สีพาไปดูคอกก่อนดีกว่าเนาะค่ะเนาะว่าคอกเขาเป็นยังไงค่ะพี่น้องจ๋า อ่าเราไปเข้าคอกเขาดีกว่าจ้ะพี่น้องจ๋าเราไปดูในคอกเขาว่าเป็นยังไงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดูในคอกเขาเลย ในคอกม้าก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเราเอาอ่า ขี้เลื่อยเนาะ เราเอาขี้เลื่อย ไว้ให้เขานอนค่ะพี่น้องจ๋าแล้วก็มีหญ้ามีอะไรให้เขากินเนาะค่ะเนาะ นี่โอ้ยแบตเตอรี่ใหม่สีก็ใกล้จะหมดแล้ว นี่ค่ะ มีทั้งหมดสิบสองห้องค่ะพี่น้องจ๋า หมาจะอยู่นี่ทั้งหมดสิบสองตัวเนาะค่ะเนาะมีสิบสองห้องค่ะ ค่ะประมาณนี้ค่ะพี่น้องจ๋า เขาอยู่ข้างนอกกันอยู่เนาะยังไม่ได้เข้ามาเลย นี่จ้า มีหญ้าอ่าเจ้าของเขาก็เตรียมหญ้าไว้ให้กินเนาะค่ะเนาะ โอเคพี่น้องคะคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่เนาะ ใหม่ศรีพา มาท่วมกลางหิมะมาดูน้องม้ามาดูคอกม้ากันจ้ะพี่น้องจ๋าถ้ามากถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ใหม่ศรีในเด้อจ้าพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ